ไล่ตามมาก่อนเลยกันนะ
อ้าว
เสร็จเสื้อม่วงเสร็จแล้วก็นั่งคู่เลยเด้อ
ทำอะไรกัน
หลังที่สองเลย
ไม่ถึง
ไป
พอดีพอดี
ให้ผู้ใหญ่ให้ ค่ะ ร่ำรวยร่ำรวย เก่งๆนะคะเรียนหนังสือเก่งๆนะคะขึ้นไวๆนะคะ
เร็วเร็ว เร็ว อย่า ไว
นั่งเลยนะ
เร็วถึงแล้ว
เห็นแล้วตรงนี้แหละ
ยังไม่แก่
โอ้สิกรรม
แก่เขานั่งไปตรงนี้ยังไม่แก่
อะไรแล้วตอนนี้มันต้องคิดอะไรให้มัน
เลย ตัวเรียบร้อยเลยนะ ตัวเรียบร้อยเลยตัวเรียบร้อย
ร่ำรวย
สุขภาพแข็งแรง
ร่ำรวยร่ำรวย
วันนี้เป็นครูพรุ่งนี้ขอให้เป็นอาจารย์
โอ้โหคือตำแหน่ง
แล้ววันต่อไปเป็นอาจารย์
อาจารย์ นี่เป็นกะละมังแล้วนะ
เจริญเจริญมีความสุขร่ำรวย
ขอให้อยู่กับลูกไปนานๆนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ
มีความสุข
ดอกไม้ดอกไม้หล่นไป
ถ่ายมั่ง
เก่งเก่งเก่งอยู่แล้วเก่งอยู่แล้ว ปลาซองขาวหมดยังวะ
จะแจก
จะแจกสิ
จะไว้รับซองนะ
เดี๋ยวจะมีมากันอย่าเพิ่งไปไหนก็ได้อย่าเพิ่งสลายตัวนะ
ซองผ้าป่าไม่เอานะ
แจกซองผ้าป่า
ผมอิสลาม นับถือพระศาสนา นับถือพระศาสนาจัง
เอากอดกอดกอดเอากอดกอดกอดกันที่กอดกันที่เสื้อเหลืองกับเสื้อแดงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตบหัวอย่างเดียวเลย
เน้นเลยเน้นเลยเน้นเลย
เอานึกก่อน โทรบอก
ส่งร้าย
ส่งร้าย
ส่งร้ายส่งร้าย ขอให้มีความสุข
เจริญเจริญ
ยังเดี๋ยวสิ
สอบให้ได้สอบอะไรก็ให้ได้ให้เลือกไม่ถูกลวกสอบให้เลือกไม่ถูกแต่ว่าจะว่าไปสอบหรือเปล่า
เอางี้ขอได้สอบก่อนขอได้สอบก่อน
สอบให้ติดสอบให้ติดสอบให้ติด
เออ
แล้วใครจะมาจับเราอะ นั่งตรงเนี้ย
เอามาสิมาสิมาสิ
ใครจะมา
จะมาทำแล้ว
อะไรดีไม่ได้เขาให้กันหมดแล้วเหมือนคนข้างหน้าเขาละกัน
ให้เขาไปหมดแล้วจะเหลืออะไรให้ไหมล่ะ
ไม่มีแฟนนะที
มันขาด
โอ้ก็ไม่ใช่คนเดียวนะที่พูดนะ
หลายคนหลายคนหลายคนอยู่ใช่ไหม
หลายคน
ได้จันทโกจะหาย